คอนโดมิเนียมที่จะวางแซกีโถแซกีแล้วก็เจ่าอุ่ง ตำแหน่ง 135 องศา ตำแหน่งสูงหันเคียง เนี่ยลูกหลานได้เป็นมหาบัณฑิตได้เกียรตินิยม ลูกหลานดีสามชั่วคน สวัสดีครับ ลูกศิษย์ทั้งหลายท่านผู้ชม อาคารตรงนี้นะครับ คือตำแหน่งคอนโดมิเนียมที่จะวางแซกีโถแซกีแล้วก็เจ่าอุ่ง ตำแหน่ง 135 องศา ตำแหน่งสูงหันเคียง และตำแหน่งตรงนี้ลูกหลานได้เป็นมหาบัณฑิตได้เกียรตินิยม นะ แล้วก็เสริมดวงต่ออายุ นะครับ ทำไมตรงนี้ มีอายุประมาณ 90 ปีทำลงไปแล้วลูกหลานดีสามชั่วคน แล้วก็ เสาสองต้นเนี่ยก็คือบริวารซ้ายขวา แล้วก็มาข้างหน้าเนี่ยก็คือ แหลมๆนี่คือแจกัน นะครับ เจดีย์เป็นภูกันนะครับ ส่วนนี้ป้ายไหว้ฟ้าดินข้างหน้านู่นก็คือเขา สามชั้นเนี่ยก็คือสามชั่วคน แล้วส่วนน้ำข้างหน้านี้นะเป็นน้ำธรรมชาติ ใช้เงิน100 ล้านก็ขุดไม่ได้อย่างนี้ ที่อื่นทั่วประเทศไทยไม่มีน้ำไหนสู้ที่นี่ได้นะครับ น้ำตัวนี้ก็คือเป็นพันล้านหมื่นล้าน นะดังนั้นเนี่ยมาทำแซกีที่นี่ทุกคนเนี่ยลูกหลานต้องร่ำรวยสามชั่วคนแน่นอน เอาเชิญครับมาดูข้างใน นี่คือช่องที่สำหรับทำแซกีเจ่าอุ่งนะครับ แล้วในนี้ก็เต็มแล้วนะฮะ ของเราแซกีเจ่าอุ่งจะมี inside กับ outside นะฮะ ตำแหน่งช่องเหล่านี้นะก็คือตำแหน่งแซกีเจ่าอุ่งเสริมดวง ใส่โถ DNA เข้าไป ซึ่งในโถก็มีเส้นผมมีเล็บมีเลือดนะครับมีอีกหลายอย่างความลับ นะ และตำแหน่งทะเลตรงเนี้ย ก็คือจะดึงดูดธรรมชาติทั้งหมด มาอยู่ในโถนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขา เพื่อจะฟิวชั่นกับโถนี้ และคนทำในนี้ก็รวยไปหลายคนละนะฮะ นี่ก็คือช่องใส่แซกีเจ่าอุ่งเหมือนกันนะครับแต่เป็น outside นะฮะ ภายในเมื่อกี้คือ inside นะครับ outside กับ inside เนี่ย outside เนี่ยก็จะ เห็นอะไรที่กว้างไกลแล้วก็ส่งผลได้เร็วขึ้น นะ inside ก็ กว้าง กว้างไกลเหมือนกันแต่ส่งผลไปเรื่อยๆแต่ได้ผลแน่นอนทั้งสองทั้ง inside กับ outside แล้วก็มาข้างๆนี่ก็มี แซกีเจ่าเหมือนกันแต่ตำแหน่งข้างๆเนี่ยเราเรียกตำแหน่งแชร์เล้งมังกรเขียว นะแล้วตำแหน่งฝั่งนู้นนะครับ เราเรียกว่า แปะโฮ่หรือไปหูเสือขาวนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะครับฝั่งซ้ายมือของคอนโดนะครับช่องแซกีอุปถัมภ์ฝั่งมังกรเขียว หน้าตามมาเลย ตำแหน่งซ้ายมือของคอนโดนี่นะ ก็คือตำแหน่งช่องแซกีแชร์เล้งของฝั่งมังกรเขียว นะฮะเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยเราช่วยเหลือกับคนที่ปัจจัยไม่พอเงินไม่พอนี่ก็ตำแหน่งอุปถัมภ์ ราคาถูกมากนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับเพราะมันเป็นฝั่งซ้ายมือของคอนโด นะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะกินเนื้อที่เยอะกว่าเลยเรียกว่าตำแหน่งผู้หญิงเนี่ยมีอำนาจมากกว่านะครับส่วนแชร์เล้งเนี่ยเล็กกว่า นะเลยเหมาะสำหรับผู้หญิง นะ เอาครับนี่คือตำแหน่งแชร์เล้งครับที่เมื่อกี้ดูข้างหน้านี้ดูข้างๆเต็มตัวละ เกินตำแหน่งอุปถัมภ์ครับสำหรับ ผู้ที่อยากจะมีแซกีดีๆทำได้สวยๆ นะฮะตรงนี้ก็สวยมากเดี๋ยวไปชมข้างหน้าเลยครับวิวข้างหน้าดูฝั่งแชร์เล้งฝั่งนี้นะคือตำแหน่งเสือขาวของคอนโดนะครับ ซึ่งคือเสือขาวเนี่ยนะ กับมังกรเขียวก็ต้อง balance กัน ฝั่งเสือขาวนี่ก็มี7แถวเหมือนกันนะครับ นะตำแหน่งแซกี แบบ อุปถัมภ์นะ แล้วก็เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆใครสนใจก็มาเลือกชมได้นะฮะ กับซินแสดำรงชัยแท่นศรีเจริญฟงสุยขับ แห่งประเทศไทย เราทำโถแซกีแบบฮ่องเต้จักรพรรดิตัวสำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือโสมจากเมืองจีนฉางไปชานอันเนี้ย เรายังมีใส่ทองแท้อีกนี่ทองแท้ รูปร่างของโถนี่นะต้องเหมือนหัวใจ นะครับ แล้วว่าที่นี่ก็จะเขียนคำว่าฮกหนึ่งตัว สิวหนึ่งตัว แล้วส่วนตัวนี้ก็แปลว่าสิวอายุยืนทั้งหมด3ตัวนะครับเขียนในนี้